สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel กันนะครับ วันนี้เรามาพบกันกับเกม Summoners War Chronicle นะคะ หลังจากที่แคทมีการลงคลิปแล้วก็มีไลฟ์การ test ผ่านดันกันไปแล้วนะคะ วันนี้แคทจะมาแนะนำ monster หรือการจัดเซตทีม monster เพื่อใช้ลง raid นี้ raid เทวาหรือ raid Abyss Lord's Asylum นะคะ โดยที่แคทอยากจะแนะนำเนี่ยเพราะว่ามีหลายคนกำลังหัดลงกันเยอะเนาะ ซึ่งคลิปนี้แคทจะมาสรุปมอนน่าใช้มอนตัวไหนที่สามารถช่วยทีมได้ แก้ทางได้ เหมาะกับดันนี้เอาเป็นว่ามีดัน เอ้ย มีมอนพวกนี้ทำให้ผ่านดันง่ายขึ้นแน่นอน แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แคทนิดนึงนะครับผมพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลย บอกเลยนะคะว่า raid เทวาเป็น raid ที่มีความยากแล้วก็ซับซ้อนมากๆที่สุดนะตอนนี้เนาะแต่อย่างไรก็ตามแคทมีสรุป mechanic แล้วก็พาดูบอสทั้งหมดแล้วจากคลิปที่ผ่าน ก็เดี๋ยวแคทแปะเอาไว้ใน description ไว้ก่อนเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วเทคนิคเลือกตัวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อยากจะรู้เทคนิคต่างๆ ในการผ่าน mechanic อะไรยังไงเวลาเจอบอสก็ไปดูคลิปนั้นต่อกันได้เลยนะ ว่าแต่ละ phase เป็นยังไงบ้าง และที่สำคัญที่แคทอยากจะโน้ตเพิ่มอ่ะสำหรับข้อมูล ดันนี้เราเนี่ยจะต้องทำเวลาให้ทันควบคู่ไปกับห้ามตายเยอะด้วยนะคะ เพราะถ้าเราตายบ่อยเนี่ยบอสมันจะมีการ ulti ระเบิดทั้งห้องนะทุกคน เพราะฉะนั้นทำให้เราเริ่มใหม่นะ ก็เวลาจับคู่กับเพื่อนๆ จับทีมกันก็ทุกคนก็ตั้งใจกันได้นะทุกคนแบบว่าคนนึงไปเทแล้วเราตั้งใจอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้แคทจะมาสรุปแนะนำบอสที่มีประสิทธิภาพที่มันเจ๋งทำให้ผ่านสบายกันก่อนเลยนะทุกคน โดยขอแบ่งหลักๆเป็น 2 สายนะคะ จะเป็น DPS แล้วก็ Support ว่ามีตัวอะไรบ้าง ก็ไปรับชมกันเลย เรามาเริ่มกันที่ monster สาย DPS นะคะ ก็ตัวแรกเลยแคทอยากแนะนำนะคะ Polar Queen ไฟนะ เราจะรู้จักตัวนี้อยู่แล้วในฐานะที่เป็นมอนไว้ burst จังหวะเดียวที่แรงที่สุดในเกมนะคะ ซึ่งท่าของมันก็คือท่า ultimate ของ Polar Queen ไฟนะ คือแคทมั่นใจเลยว่าทุกตี้จะต้องมีตัวนี้นะคะ การที่เรามีPolar Queen ไฟมาเนี่ย มันจะทำให้เราผ่าน phase 2ได้ง่ายมากๆนะ เพราะว่า phase 2จะมีการทำลายโล่บอสเพื่อผ่าน phase ด้วยนะคะ และตัว Polar Queen เป็นตัวที่ทำหน้าที่ทำลายโล่ได้ดีมาก เพราะฉะนั้นต้องเอาไปด้วย ตัวที่ 2 ต่อมานะคะ ขอแนะนำเลยตัวนี้นะคะ เกาลี่น้ำค่ะ ก็เกาลี่น้ำเป็นตัว Collab SlayerS ตอนนี้อยู่เนาะสำหรับเจ้าเกาลี่น้ำนะคะ skill เขาเนี่ยทำ damage ใส่บอสได้แรงอยู่แล้วเนาะแล้วก็แถมมันเป็นสาย warrior ด้วยนะ ที่มีพลังชีวิตเยอะทำให้ไม่ตายง่ายๆในดันนะ แต่เราต้องคุมตัวให้มันดีๆอยู่ดีนะทุกคนไม่ใช่เอาไปยืนกลางวงกลาง skill พื้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ แล้วก็ อีกสิ่งนะคะที่ทำให้เกาลี่มีจุดเด่นก็คือเขาสามารถ buff cri damage ให้กับทั้งทีมเราได้ด้วยนะ เพราะงั้นการมีเกาลี่น้ำนะ นอกจากจะตีแรงจาก skill แล้วนะ มันก็ยังทำให้เพื่อนในปาร์ตี้เราตีแรงขึ้นด้วยนะทุกคน ถ้าในตี้มีเกาลี่น้ำสักหนึ่งตัวมันจะดีมากค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะที่อยากแนะนำ DPS ก็จะเป็น อีฟิตไฟนะสำหรับ อีฟิตไฟมันเป็น DPS ที่เก่งทั้ง PVP และ PVE อยู่แล้วตั้งแต่แรกตั้งแต่ที่เรารู้กันแล้วเนาะ อีฟิตไฟเนี่ยคือมันสามารถลดพลังป้องกันของบอสนะ แล้วก็ debuff เผาไหม้ใส่บอสเพื่อทำ damage เพิ่มเติมได้นะ คือในกรณีนี้นะ เราไม่มีโพล่าควีนไฟหรือเกาลี่น้ำให้ใช้เราก็สามารถใช้อีฟิตไฟอย่างเดียวก็ยังได้เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาจะต่อกันเลยนะคะ กับตำแหน่ง support บอกเลยว่าตัว support เนี่ยมีอะไรให้แนะนำแล้วก็เลือกเอามาใช้ได้เยอะมากๆนะ แต่เขาอยากจะมีข้อเมนแต่แบบใส่ตัวเอะเยอะไว้เลยว่าตำแหน่งนี้ให้ระวังเราห้ามเอาฮิวต่อเนื่องไปเด็ดขาดนะคะสำหรับดันนี้ พวก อาร์คน้ำนกแก้วน้ำอะไรแบบนี้นะคะ ตัวแรกสุดเลยนะคะ เทพ sup ประจำ PVE นะ ตัวพัดไฟนั่นเองสำหรับพัดไฟนะคะ นี่บอกเลยว่าเป็นทุกอย่างจริงๆ โดยเฉพาะการเร่ง damage ให้กับทีมนะ ไม่ว่าจะเป็น skill ลดเกราะ skill เพิ่มพลังโจมตีแถมยัง heal ได้ด้วยนะทุกคน คือเป็น support ที่ดีโคตรๆใน PVE แล้วก็มี Impact ต่อทีมที่สุดเลยนะคะ แนะนำว่าต้องเอาไป ต่อมานะคะ ตัวฮาร์กน้ำค่ะ พิเศษหน่อยเนาะ อันนี้เป็น monster 4 ดาว ก่อนอื่นเลยนะคะ เราควรจะต้องมี artifact ให้ฮาร์กน้ำด้วยนะ อันนี้อาจจะเป็นข้อยกเว้นนิดนึง เพราะว่า artifact จะสามารถทำให้ฮาร์กน้ำ heal ได้ด้วย แต่การที่เราหยิบฮาร์กน้ำมา เพราะว่าเราอยากได้ buff วิ่งไวค่ะ การวิ่งไวใน raid นี้คือเป็นอะไรที่มีประโยชน์แล้วก็ควรจำเป็นต้องมีมาก เพราะว่าเราจะได้หลบ skill ต่างๆ damage ต่างๆ mechanic ต่างๆ ที่มันมาขึ้นเรื่อยๆ ได้นะคะ หรือวิ่งไปทำ Objective ได้เร็วขึ้นเนาะ บอกเลยว่าอย่างน้อยในปาร์ตี้ทั้งหมด 3 คนต้องมีตัวเร่งวิ่งไว1คนด้วยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะที่อยากจะแนะนำก็มีการูด้าแสงนั่นเอง ตัวนี้เป็นแค่มอน 3 ดาวแน่นอนว่าทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วนะ แน่นอนใช้ได้แน่นอนอ่ะเป็นตัวที่เฉิดฉายใน raid นี้มาก ๆ เลยนะคะ คือจุดเด่นมันการูด้าแสงอย่างที่รู้นะ ก็คือรี cooldown ให้กับ monster แล้วก็ summoner นะ ซึ่งใช้แค่ 3 mana ด้วย คือทำให้ monster ในทีมตัวอื่นเนี่ยใช้ skill ได้ถี่แล้วก็รัวๆทำ damage ได้เรื่อย ๆ เลย เป็นตัวที่ปั้นง่าย หาง่ายแน่นอนทุกคนมีนะ และมันยังเป็น support tank ด้วยนะคะ คือ perfect มาก แค่แนะนำคร่าวๆไว้ประมาณนี้สำหรับ support เนาะ จริง ๆ มันก็มีตัวอื่นอีกนะ ที่สามารถเอามาลง raid เทวาได้ แต่ว่าถ้าอยากลงชิลๆหรือแบบอยากจะฝึกลงง่ายๆ ผ่านง่ายๆนะคะ แคทแนะนำตามตัวที่แคทเสนอไปด้านบนทั้งหมดเลยเนาะ ก็คือถ้าใช้ตัวนั้นแนะนำว่าเฮ้ยง่ายแน่นอน สบายขึ้นมากๆ เอามาฝึกลงผ่านได้ง่ายขึ้นแน่นอน เพื่อนๆหลายคนอาจจะเห็นว่าเออคนอื่นเขาก็หยิบพวกฟักทองไฟเลเว่นไฟพาราดินลม หรือตัวอะไรแปลกๆ ตัวอื่นมาด้วย อันนี้ก็คือแล้วแต่เทคนิคการเล่นของเขานะคะ ส่วนตัวแคทคิดว่ามันค่อนข้างจะเฉพาะทาง แต่ตัวที่แคทแนะนำมาเนี่ยบอกเลยว่าสามารถใช้ได้กับตัวละครหลักนะหรือ summoner ได้ทุกตัวเนาะ ก็เลยอยากจะ recommend อันนี้ ทุกคนอีกอย่างหนึ่งเกือบลืมเลย กดไลค์กันหรือยังครับ กดติดตามกันหรือยังก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันนิดนึงนะทุกคน ขอบคุณมากๆจ้า ก็สรุปนะ แล้วก็จบกันไปแล้วสำหรับการแนะนำ monster สำหรับการลง raid เทวาหรือว่า raid Abyss Lord's Asylum นะคะ ก็ย้ำเพื่อนกันอีกทีนะคะว่า raid นี้จะมีอาวุธส่องแสงที่มีออฟ PVP ตกด้วยนะทุกคน เพราะงั้นก็ต้องลงกันด้วยนะ ไม่ควรพลาดเลยนะ1สัปดาห์ลงได้ 3 ครั้งนะ ก็ไม่รวมรอบสนับสนุนด้วย ควรลงให้ครบนะทุกคน ใครลงไม่ผ่านก็ลองเลือกมอนในคลิปนี้ แล้วก็มีอย่างที่บอกมีคลิปสรุปเทคนิค แล้วก็แนะนำ mechanic ต่างๆทั้งหมดไว้อีกคลิปหนึ่งแล้ว ซึ่งแคทแปะไว้ใน description นะ ขอย้ำอีกที ก็ดูแค่นี้ทั้งหมดก็น่าจะผ่านได้ แต่อาจจะต้องฝึกกันนิดนึง แล้วก็ไปเป็นทีมฝึกกัน หวังว่าทุกคนจะผ่านกันนะทุกคน ใครมีคำถามอะไรอย่าลืมคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวแคทไปก่อนแล้วมาคุยกันในไลฟ์หรือคอมเมนต์อะไรก็ได้ ทั้งหมดไปแหละไปจ้า